ลาด
เขินตัวบิดกันเลยทีเดียว
มิดบาว
ฮือฮามาก
เอาช็อตนั้นก่อน ช็อตที่เหมือนจะมีแค่ผ้าผืน
ช็อต
ผ้าผ้าผืนเดียว
เดียว
อ่า
ใช่อันนั้นคือไปถ่ายอะไรมาคะ
เอ่อวันนั้นไปถ่ายเสือราวครับผม
อา
เสือราวครับ ก็ไปถ่ายกับพี่ตุ๊นะครับผมก็ถ้าทราบกันดีเนี่ยผมก็จะแบบทุกปีจะผมจะถ่ายกับเสือราวเสือราวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันครับ
ค่ะ อืม คอนเซปต์ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ?
เหมือนปีนี้ อ่า
คอนเซปต์ปีนี้เนี่ยหน้าหนาวครับ
อ๋อ
ใช่
หน้าหนาว
หน้าหนาวแต่
น่าจะหนาวนะนั่นน่ะอันนั้นน่าจะหนาวนะ
มาก
ถือว่าอุ่นขึ้นเนาะ
อันนั้น แต่คนอื่นดูแล้วมันร้อนจริงไง
เออ
ไม่คือเราไปถ่ายกันที่เชียงใหม่ครับ
อ๋
ตอนนั้นไป
อืม
อ
ไปถ่ายที่เชียงใหม่แล้วก็เป็นช่วง เป็นช่วงมกราด้วย
อากาศเย็นๆพอดี
นะครับผมก็เลยอากาศหนาวครับแล้วก็ แต่ว่ามันมันเป็นห้องที่สวยมาก
อ่
ค่ะ
แล้วก็มันมีเตียงที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคุยกับพี่ตุ๊พี่ตุ๊ก็บอกว่าโอเค
า
ในเมื่อมันมีสถานที่สวยงามแล้วเนี่ยก็อาจจะทนหนาวสักนิดนึง
อ่
อ
อะไรเงี้ยแล้วมี
าซึ่งมิกก็
า
มีถอดเสื้อบ้าง
ทนได้ทนได้อยู่ใช่ไหม
ก็ก็พยายามทนให้ได้ครับผม
อา บรรยากาศตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะพี่มิกคะ
หนาวครับ
อา
หนาวฮะ
เขินไหม เขินไหม อยากรู้
เอ่อก็มีเขินครับผมเพราะว่าคือมันก็มีโอเคพี่ผู้ช่วยกล้องพี่สไตลิสต์มีอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็มีเขินนิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็โอเคเราก็แบบถ่ายสนุกสนานไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ครั้งนี้น่าจะเซ็กซี่สุดในชีวิตแล้วหรือยัง
ก็น่าจะพอสมควรเลยครับ
อืม
ใช่ครับน่าจะน่าจะเซ็กซี่มากๆพอสมควร
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนเพิ่มเลเวลความเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆจากที่เห็นถ่ายๆมา ใช่ไหม
คือก็มีมีมีเพจที่คนเขาเอาของเซอร์ราวทุกปี
อ่า
ของเซอร์ราวทุกปีมาขึ้นมาแบบปีสองพันนี่นี่นี่จนมาถึงปัจจุบันนะผมก็ โหพอมานั่งนึกแล้วผมก็โอเคค่อนข้างถ่ายแบบ
อืม
<laughs> ว่าวิวว่าเรื่อยๆเหมือนกัน
อันอันนี้ถือว่าจะที่สุดไหมอะ?
พอพอปีสองพันยี่สิบหกคนเริ่มใจไม่ดีแล้วนะ
ผมว่าเนี่ยอันนี้น่าจะที่สุดแล้วฮะ
อ๋
อา
แสดงว่าปีหน้า
อ
มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อ่าถ้ามากกว่านี้อาจจะเป็นเริ่มจากข้างหลังก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวดูปีถัดไปเลย
ปีหน้าเอา step เออแสดงว่าจะมีปล่อยรูปมาอีก
อ๋อรูปหมดแล้วครับหมายถึงปีนี้นะฮะปีนี้นะฮะปีนี้รูปหมดแล้วครับผม
รูปหมดแล้ว อ่ะ
เหรอครับ
ก็เลย
ก็
อ๋อรูปก็คือรูปรูปนั้นที่คือพีคสุดแล้วใช่ไหมคะ
รูปหมายถึงว่ารูป
รูปงานนี้พีคสุดแล้วครับ
อา
เป็นรูปเป็นรูปนั้นครับผมใช่ครับ
ส่วนปีสองพันยี่สิบหกว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผมไม่คือมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับกับสถานที่กับ location ที่เราไปเจอกับเสื้อผ้าที่แบบที่ที่พี่ตู้หามาอะไรของของเซราวหามาครับก็เลยก็เลยต้องแบบโอเคดูเป็นดูเป็นเคสไปอะไรเงี้ยครับ
อา
เพราะ
แฟน ๆ คาดหวังแล้วนะคะแบบเนี้ย
คาดหวังเลยครับ
คาดหวังแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมฟิตเนสรอ
เออ
อ๋อ พอมีคนเอาภาพมาเปรียบเทียบแต่ละปีมันทำให้มิกรู้สึกว่าเราต้องฟิตหุ่นแบบว่ามากขึ้นในทุกๆปีไหมคะ
ก็จากจากที่ดูพัฒนาการนะครับผมพัฒนาการนะครับก็ช่วงแรกๆเนี่ยโอเคเราเราจะ
เออ
เมื่อก่อนเราจะ lean หน่อยใช่ไหมฮะช่วงนี้ก็จะแบบโอเคมีกล้ามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวว่ากันครับว่าปีหน้าเราจะเป็นแบบ เราจะแบบจะเล่นจะเน้นเป็น lean หรือว่าจะแบบ จะเล่นกล้ามขึ้นมาให้มากกว่านี้อีกอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจของมิกใช่ไหมว่าต้องถ่ายทุกปี
คือเราค่อนข้างสนิทกับพี่ตู้เซอร์ราวอยู่แล้วครับก็เลยถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่หรือว่าแบบมีมีมีคิวงานที่ว่างตรงกันเมื่อไหร่เราก็โอเคหาวันกันแล้วก็แบบมีพี่ตู้ก็จะมีสถานที่โรงแรมสวยๆเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มองกันว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนดีอะไรแบบนี้
จริงๆการถ่ายในแนวนี้เองมัน
หรือว่า
มันเพิ่มโอกาสให้กับพี่มิกในการทำงานยังไงบ้างอะครับ?
ก็ หนึ่งเลยคือมันก็มีภาพที่แบบนานๆทีเราเราจะได้ถ่าย
มุมนี้
มุมนี้บ้างอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่แบบโอเคอาจจะรอดูนะครับผมภาพแบบนี้บ้างแล้วก็แล้วก็มันจะมันมันก็จะมีแบบโอเคเสื้อผ้าหรือมีอะไรที่แบบเห็นว่าเราสามารถที่จะใส่ชุดของเขาแล้วออกมาสวยได้เขาก็โอเคมีติดต่อมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
อืม
ติดต่อมาบ้างเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วแล้วเป็นไงบ้างคะสนใจรับไปบ้างหรือยังคะหรือว่า
มันจะได้ดูแบบ
ก็ก็เดี๋ยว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 ดูเป็นเคส by เคสครับ
เออ
ใช่
คุณแฟนบอกอยากเห็นร่างทองนะสงกรานต์นี้จะได้
อ่า
สงกรานต์เมษาเหรอครับ
เมษาเมษาร้อนกว่าเดิมอีกทีนี้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูครับว่าว่าจะทำจะปั้นร่างทองทันไหมลองดูครับ
ไม่หนาวแล้ว อืม
มิกมาสายเซ็กซี่หรือเปล่า ตั้งใจจะมาสายเซ็กซี่หรือเปล่า
ไม่คือเราก็มีโอกาสถ่ายมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อืม
เอาเอาเป็นว่าแบบให้มันสลับกันไปสลับกันมาดีกว่าครับมีทั้งแบบโอเคธรรมดามีมีแอบแอบเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยฮะ
อยากอยากให้คนจำพี่มิกในเวอร์ชันนั้นไปเลยไหมว่าแบบอ๋อมิกสายแซบอะไรแบบนี้
เพราะ อ่าซิกแพคต้องมา
อ่ะอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็โอเคให้ให้ให้เก็บไว้นึกเป็นมุมหนึ่งแล้วกันที่แบบโอ้เราก็มีมีมีมุมนี้อยู่นะที่แบบเราก็ฟิตร่างกายแล้วก็แบบมาถ่ายเซ็กซี่บ้างอะไรแบบเนี้ยฮะ
อ่า อืม อืม
เห็นคอมเมนต์
คือมองให้เป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะว่าแบบดูแลตัวเอง
ได้นะครับให้แบบให้ผู้ชายหลายๆคนหันมาดูแลตัวเองนะครับผมแบบถ้าเราฟิตหุ่นหุ่นดีเราก็แบบสามารถแบบถอดเสื้อถ่ายได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะจะพยายามฟิตให้มากขึ้นครับถ้าฟิตมากขึ้นเราก็จะแบบถ่ายถอดเสื้อได้เยอะขึ้นครับ
อืม
เห็นเห็นคอมเมนต์เป็นไงบ้างไปในทิศทางไหน
feedback กลับมา
อ๋อมีรูปหนึ่งฮะผมลงตรุษจีนนะครับที่
ครับ
ค่ะ
มันเป็นผมก็นั่งโยนส้มไปอะไรไป
เออ
เออ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ส้มกี่ลูก
โยน
ไม่ใช่
อ๋อ
ฮะ
อ๋อค่ะ
ใช่ฮะแล้วเราเราลงรูปเราลงรูปไปแล้วตอนนั้นผมก็ลงยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดอะไรจนมีคอมเมนต์ว่าแบบโทษนะครับมีส้มกี่ลูก
ค่ะ โอ้
ผมก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วโอเค
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือตอนตอนตอนลงเรายังไม่ได้คิดอะไรฮะ
จริงจริงๆพอพอพอมันเป็นคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยพี่มิกมองมาเป็นแบบว่าการ harassment ไหมอ่ะ
อืม
เอ่อเราเราไม่ขนาดนั้นนะครับผมตอนถ่ายเราก็สนุกสนานเฮฮาเพราะฉะนั้นแบบรูปออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเราเราก็แบบตลกตลกสนุกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันมองได้หลายมุมครับ
อืมอืมอืม อืม
อืม
คิดว่าคิดว่ามันจะมี
แสดงว่า
มองลูกส้มที่อยู่ข้างบนก็ได้ฮะ
คนที่ เออเออเออคนบันเทิงเองที่ทำอะไรแบบเนี้ยครับมักจะมีคอมเมนต์
อะไรใช่
อะไรแบบนี้ม
ที่บางทีไม่น่ารัก
ที่เข้ามาคุกค
า
เข้ามา
บางทีโรคจิต
าม
คุกคามเรา
อะไรอย่างเงี้ยมิกมิกเคยเจอหรือยังโรคจิต
อืมแบบเข้ามา ดีอง ดี เอ็ม
อาจจะมีบ้างครับมีบ้างครับ
ตอนนี้ค่ะบอก
หน้าตาแบบนี้ไหมคะดูหน้าซีโปรไฟล์ใช่คนนี้ปะเช็คดิ
เออลองเช็ค
ไม่ใช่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 มันก็ก็ก็มีที่แบบค่อนข้างที่จะแบบล่อแหลมเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคเราก็เราก็อ่านแล้วแล้วก็เราแต่เราก็ไม่ได้ไปตอบโต้
อืม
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 เพราะว่าแบบเราก็ถือว่าโอเคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยฮะคือเราก็เราก็ปล่อยปล่อยผ่านไป
แล้วก็มองเป็นเรื่องขำๆไป
ใช่ครับเราเราก็โอเคเป็นเรื่องที่แบบน่ารักดีตลกดีอะไรเงี้ยครับ
แต่ยังไม่มีอะไรน่าตกใจใช่ไหม
อืม
ยังไม่มีอะไรน่าตกใจครับยังไม่ไม่ถึงกับแบบมาบุกถึงที่หรือว่าไปตามแบบมาแบบสัมผัสเลยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
อ่า
เออ
ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แล้วแบบแบบมาตามมาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
แบบแบบว่าขอนัดไปกินข้าวอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เอ่อยังไม่มีครับไม่มีครับ
เสนอราคาอย่างงี้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ
เออผมไม่เคยไปคุยกับเขาอะก็เลย
แต่ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลองคุยดูเผื่อจะมีแบบคนนี้
อ้าว อุ๊ย
อ๋อเหรอ
แสดงว่าถ้าเกิดมีเราก็เข้าใจใช่ไหมแล้วก็มองเป็นมุมที่แบบอ่ะ เข้าใจได้รับได้
ใช่ใช่ครับเราก็มองเป็นมุมที่แบบโอเคเขาเขาก็อาจจะมีแซวบ้างจริงบ้างอะไรเงี้ยเราก็มองเป็นแบบโอเคเรื่องที่ตลกตลกดีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
อ่ะช่องเจ็ดค่ะตอนนี้เขาซีรีส์วายมาแล้วพี่มิกมีโอกาสบ้างไหมคะ
ใช่ครับ
มี moment แจก moment
เอาจริงๆผมก็เคยคิดอยู่เหมือนกันนะฮะว่าว่าถ้ามีติดต่อมาหรือว่ามีแบบช่องก็แบบโอเคมีบทมาให้เราดูแล้วแบบเป็นซีรีส์วายอะไรเงี้ยก็ผมไม่ติดนะฮะ
อ่า อืมอืมอืม
ตัวตัวผมผมไม่ติดนะฮะแต่ว่าก็ต้องโอเคเราก็ต้องดูบทแล้วก็แบบอะไรที่มันน่าท้าทายผมก็
อืม
อืม
โอเคน่าน่าจะถ้าให้ลองเล่นดูก็ยินดีเหมือนกันฮะ
แสดงว่าเราไม่ได้มีกำแพงอะไรเรื่องนี้ใช่ไหมมิก
เกณฑ์การ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เกณฑ์พิจารณาของเราในการรับเล่นแบบนี้คืออะไรบ้าง
เอ่อณตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดไว้เยอะนะครับผมแต่ว่าก็โอเคเป็นเป็นแต่ว่าทางช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยเขาอย่างอย่างมากเลยเขาต้องค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสกับบทอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีแบบโอเคซีรีส์วายติดต่อมาทางช่องน่าจะแบบสกรีนให้หมดแล้วว่าบทค่อนข้างเป็นยังไงแบบเราสามารถรับได้ไหมแล้ว
อืม
แบบรับแล้วแนวทางออกมาแบบส่งเสริมไปในทางที่ที่ดีไหมอะไรเงี้ยครับผมว่าช่องเจ็ดน่าจะสกรีนให้เราแล้ว
แสดง
อืม
เรื่องแบบ love scene เรื่องอะไรพวกนี้แสดงว่ามิกก็ไว้ใจช่องว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มันแบบหวือหวาเกินความพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มองมองมองเห็นเรื่องความรักในรูปแบบนี้เป็นยังไงบ้างอะพี่มิก
ผมก็มีโอกาสได้ได้ดูนะครับซีรีส์วายแล้วผมก็ว่าบางทีมันน่ารักดีนะฮะ
อืม
น่ารักดีคือหลายหลายเรื่องคือแบบเขาก็ไม่ได้แบบมี love scene เยอะมากแต่ว่าโอเคจับมือกันมุมภาพช่วยแบบอะไรเงี้ยแล้วมันดูแบบเอ้ยมันก็ผมก็เลย
เออ
ฟิน
เข้าใจว่าหลายๆคนที่ชอบเพราะว่าอะไรเพราะแบบมันออกมาน่ารักมาก
อ่า
อืม
อืม
แบบโอเคจับมืออย่าง
แสดง
อ้า
นี้
เนี่ยแหละ
เออ moment แล้วค่ะเออ
นี่แหละ ต้องเลือก
อ่ะ
เออ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหมดเรื่องซีรีส์วาย
ที่ที่ที่ อ่าอ่า
ธุรกิจ
เรื่องธุรกิจที่จะทำร้านก๋วยเตี๋ยวใช่
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ค่ะ
อืม